สวัสดีครับแสงอรุณยามเช้า กับรายการเกษตรกล้วยๆวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงความสวยความงามของ ดอกดาวเรืองนะครับ วันนี้เป็นขั้นตอนที่สองของการ ปลูกดอกดาวเรืองแบบง่ายๆนะครับ ก็หลังจากที่เราปลูกมาแล้วนะครับ ครบ สิบวันนะครับสิบวัน ก็รวมประมาณยี่สิบห้าวันจะหลังจากที่น้องดาวเรือง ทำการปลูกนะครับ เรามาทำการ ดูแลน้องดาวเรืองโดยการ กบ กบดินที่ลำต้นนะครับกบโคนนะครับ สังเกตว่าตอนนี้น้องดาวเรืองเราจะได้ประมาณ กี่ กี่ใบแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ประมาณสิบใบนะฮะ สังเกตจะมีเต่าทองมารบกวนครับเพราะว่าในแปลงของเรานั้นนะครับก็นี่เป็นแปลงของผมเองนะฮะ จะไม่ใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีพวกเต่าทองพวกแมลงมากวนบ้างนะฮะเดี๋ยวเราก็จะพ่น น้ำส้มควันไม้นะครับ กับน้ำหมักที่เราทำไว้ครับ ไล่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ ตอนนี้ก็ไล่ด้วยการเขี่ยออกก่อนนะฮะ โดยการเขี่ยออกก่อนนะครับเอามาดูขั้นตอนที่เราจะ กบ น้องดาวเรืองครับที่อายุได้ประมาณยี่สิบกว่าวันครับก็ค่อนข้างจะสวย อวบนะครับนี่เป็นแปลงคู่ในระบบน้ำหยดนะฮะ ตรงนี้เรา กบลำต้นแล้วนะครับใช้ดินในแปลงนะครับ คุยกบเลยนะครับนะก็เป็นเนินหลังเต่านะฮะ เพื่อจะให้ ลำต้น ที่แตกรากอ่อนนะครับมีการยึดลำต้นที่ดีหาอาหารได้เพิ่มขึ้นนะฮะและความแข็งแรงของลำต้นนะ ก็จะได้มั่นคงนะครับ ก่อนที่เราจะปักหลักยึดลำต้นนะครับ เราจะฟูนด้วย ดินนะครับเป็นกองนะฮะ อันนี้เราก็ตื่นมาเช้าๆครับ สังเกตดินของเราจะชุ่มนะครับชุ่มก็คือวันที่เราจะ เอาดิน เอาดินมากลบลำต้นนะครับเราจะ เอาน้ำ พรมนะครับ ช่วงเย็นของเมื่อวานครับก่อนนะฮะเพื่อทำให้ทำการทำให้ดินเราร่วนซุยนะครับ มาดูแปลงนี้ครับที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ อุปกรณ์เราใช้อะไรบ้างครับ มาดูครับ เสียมน้อยครับเสียมน้อยครับ เราใช้เสียมนะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดครับนี่แหละครับมือเรานี่ครับดีที่สุดครับก็หยิบ ต้นหญ้าที่อยู่รอบๆออกก่อนครับ ดึงครับหยิบออกไปเลยนะครับ ก็ถือว่าทำเป็นการทำความสะอาดครับ แล้วก็ทำการ คุ้ยนะครับ คุ้ยดินที่อยู่รอบๆครับ นะฮะรอบๆโคนต้นครับ มากองครับ เป็นเนินที่โคนต้นนะครับ มากองเป็นเนินครับ อ่าทำให้พื้นที่ที่เรา คุ้ยดินมากองเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วย ไม่มีหญ้าเหมือนตอนนี้นะครับอ่ะ เรามาให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นะไอ้ต้นหญ้าที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็ดึงออกก่อนถอนออกก่อนนะฮะ ถอนออกก่อนนะครับแล้วก็โดยการพรวนดินโดยใช้ถุงมือนี่ครับง่ายครับ ซุยครับซุยแล้วก็หยิบหญ้าออก ดึงดินนะครับก็ซุยครับ ตรงที่มี หญ้าเราก็ ดึงออกนะครับนี่ทำเป็นการทำความสะอาดไปในตัวครับแล้วใช้แมคโครน้อยคือมือเราครับ ดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างนี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้สองสองร่องก็เป็นแบบนมสาวเลยครับนะเป็นเนินเป็นเนินเป็นเนินแบบนี้ครับนี่ฮะวิธีการทำ เกษตร นะปลูกดาวเรืองแบบกล้วยๆนะครับ ก็จะทำให้น้องดาวเรืองนั้นโตเร็วนะครับ หลังจากที่เรากลบนะครับดินแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับคือเป็นการตัดยอดนะครับ โดยใช้ กรรไกรครับตัดยอดเพื่อจะทำให้น้องดาวเรืองนั้น แตกแขนงหรือแตกกิ่งออกมาตาม ข้อใบต่างๆนะครับ ตอนนี้ น้องดาวเรืองเราก็ได้ประมาณสิบใบแล้วนะครับ เราจะตัด นะฮะ ให้เหลือประมาณแปดใบนะครับก็คือเริ่มตัดยอดออกเลยนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนการตัดยอดเดี๋ยวในช่วงต่อไป จะพามาดูนะครับแต่วันนี้เรามาดูวิธีการ อะไรนะฮะ กลบดินแบบง่ายๆก่อนครับดึงหญ้าครับรอบๆใกล้ๆครับ ที่แย่งอาหารนะออกครับ แล้วก็เอามือครับนะฮะดินเราซุยครับ มือครับโกยขึ้นโกยขึ้นเป็นรถแมคโครน้อยครับ โกยขึ้นโกยขึ้นครับอย่างนี้ครับก็เสร็จแล้วครับ ประมาณสิบห้าวิครับ ก็เสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับต้นต่อไปก็ทำเหมือนกันครับดึงหญ้าที่ใกล้ๆแล้วก็ซุยดินครับ อ่าซุยดินรอบๆครับ ไม่ให้ใกล้โคนต้นเกินจนเกินไปนะครับ อ่าไม่ให้คุยใกล้โคนต้นจนไปเพราะจะอาจจะไปโดนรากก็ได้ครับอ่านี่สองต้นนะครับก็เสร็จแล้วครับนี่ฮะก็เป็นการ อ่ากลบดินนะฮะเป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะครับในการปลูกดอกดาวเรืองนะครับ อ่ะเดี๋ยว ช่วงต่อไปในการตัดยอดเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องมาดูกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ขอลุย กลบดินให้เสร็จแปลงก่อนนะครับ กับการปลูกดาวเรืองแบบง่ายๆครับกับเกษตรกล้วยๆสนใจ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ งั้นคลิปนี้เราขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ